ผมแนะนำให้พี่น้องนะครับอ่านสารบัญ
กินเข้าห้องน้
ถ้าใครท่องจำคำสารบัญได้สัปดาห์หน้าผมมีรางวัลเล็กๆน้อยๆแจกพี่น้องสารบัญพระคัมภีร์นะครับพี่น้องเปิดในหน้า
พาพาเข้าห้องน้ำ
อ่า
แล้วเอาที่นอนไปซักด้วย
ในหน้ากอครับหน้ากอไก่ที่เขียนว่าสารบัญนะครับ
เดี๋ยวเลิกงานนี้โดน
นะครับ ที่เขียนว่าชื่อพระธรรมพี่น้องเห็นไหมครับชื่อพระธรรม มัทธิวมาระโกพี่น้องเปิดเปิดหน้านั้นเปิดหน้าหน้ากอไก่หน้าสารบัญครับ เจอหรือยังครับ
เจอแล้วจ้ะ
เจอแล้วนะครับอยากให้พี่น้องมีโอกาสได้อ่านตรงชื่อหน้าสารบัญด้วยกันว่ามัทธิวมาระโกลูกาเนี่ย
ไม่เห็น
วิจิลี
นะครับอ่าพี่น้องอ่านด้วยกันก่อนนะครับอ่าพี่น้องครับอ่านพระธรรมมัทธิวกันนะครับหนึ่งสองสามมัทธิว มาระโก ลูกา ยอห์น กิจการ โรม โครินธ์ฉบับหนึ่ง โครินธ์ฉบับสอง กาลาเทีย เอเฟซัส ฟิลิปปี โคโลสี เทสโลนิกาฉบับหนึ่ง เทสโลนิกาฉบับสอง ทิโมธีฉบับหนึ่ง ทิโมธีฉบับสอง ทีตัสหน้าสองหน้าสองครับเปิดอีกหน้าหนึ่ง ทีตัส ฟิลิโมน ฮีบรู ยากอบ หนึ่งเปโตร สองเปโตร หนึ่งยอห์น สองยอห์น สามยอห์น ยูดาห์ วิวรณ์ พี่น้องครับที่ผมให้พี่น้อง อ่านตรงนี้เพราะเวลาผมบอกให้พี่น้องเปิดพระคัมภีร์นะพี่น้องจะได้หาได้นะครับไม่ใช่ผมบอกว่าพี่น้องครับให้เปิดในพระธรรมลูกา อะไรลูกาหน้าไหนเนี่ยนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับเอาไปท่องได้นะครับสัปดาห์หน้าไอ้คราวหน้ามีรางวัลด้วยนะครับแต่ผมอยากให้พี่น้องเริ่มต้นในอ่านในพระธรรมมัทธิวก่อนนะครับพี่น้องช่วยเปิดไปยัง อ่า นะครับ หน้าที่หนึ่งนะครับหน้าที่หนึ่งตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ
ที่หนึ่ง
มัทธิวพี่น้องเริ่มอ่านเลย
ย้ายไปดู
อ่านวันละบท แนะนำให้อ่านวันละบทนะครับ
ปลาแกล้งอ่ะ
เริ่มต้นอ่านพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านด้วยเริ่มต้นอ่านพร้อมกันในพระธรรมมัทธิวนะครับตั้งแต่บทที่หนึ่งเป็นต้นไป นะครับและคราวหน้าผมจะมีโอกาสได้มาพูดคุยกับพี่น้องมากขึ้น โอเคครับ พี่น้องครับ เราจะมีการเตรียมงานของเราด้วยเหมือนกันในคริสต์มาสที่จะมาถึง นะครับอาจจะขอเรียนเชิญครอบครัวครูเจมมาแจมอีกรอบ <laughs> ไม่รู้มาได้หรือเปล่าลองดูอีกที นะครับโอเคพี่น้องครับให้เรามีโอกาสได้ โอกาสนี้นะครับคงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงขอเชิญพี่น้องนะครับมีโอกาสได้ยืนขึ้นด้วยกันเราจะอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าด้วยกันนะครับ และเราจะรับประทานอาหารกันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราจะอธิษฐานเผื่อ ข้าแต่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ วันนี้วันนี้สืบไปเป็นนิจ พระองค์เจ้าข้าลูกได้รู้แล้วว่า พระองค์คือพระเจ้า และลูกปรารถนาที่จะเติบโตขึ้นในพระพรของพระองค์ คือลูกอยากจะเป็นพยานเรื่องของพระองค์ และลูกปรารถนาที่จะใช้เวลาอย่างจริงจังในการศึกษาพระวจนะ เพราะว่าลูกอยากจะรู้จักกับพระองค์มากขึ้น มากขึ้นมากขึ้นทุกวัน จนลูกนั้นสามารถที่จะเติบโตขึ้นในความรักของพระองค์และนำความรักของพระองค์ไปแบ่งปันผู้อื่นอย่างมากมาย พระองค์เจ้าข้าและลูกอธิษฐานพระเจ้าข้าวิงวอนที่อยากจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอยากพูดคุยกับพระเจ้าอยากรู้ว่าพระองค์รักลูกขนาดไหนอยากรู้ว่าพระองค์ต้องการจะพูดอะไรกับลูก พระองค์เจ้าข้าและลูกจะได้อธิษฐานเพื่อคนอื่นมากมายอย่างที่พระองค์อยากให้ลูกทำ ลูกรักพระองค์ พระองค์เจ้าข้าและลูกจะขอสิ่งต่างๆเพราะลูกเชื่อว่าเมื่อพระคำของพระองค์บอกว่าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบ พระองค์เจ้าข้าลูกปรารถนาจะเป็นอย่างนั้น พระเจ้าและลูกปรารถนาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่เพราะว่าลูกกลัวหรือต้องทำแต่ลูกรักที่จะทำเพราะลูกเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ในพระคัมภีร์ของพระองค์ ลูกขอบคุณพระเจ้า ลูกขออวยพรทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะมีความรัก ได้รับความรักจากพระบิดา ความเมตตาที่มาจากพระบุตรและความสนิทสนมในพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะอยู่ท่ามกลางเรา จนกว่าเราจะพบกันใหม่ ในคราวหน้าในนามพระเยซูคริสต์อาเมนขอบคุณ